ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่เด็ดอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องครับใครอยากจะได้ชุดงัวสาวงามๆจากหรรษาฟาร์มนะครับพี่น้องครับมื้อนี้มีมาแต่ที่เด็ดเนื้อหนังหนาๆมีมาฝากพี่ฝากน้องนะครับกับเสาร์วันอังคารที่สิบหกนะครับพี่น้องครับนี่มีหลายนะครับเด้อใครอยากได้งัวงามมาเอาในคลิปนี้โหลดเป็นงัวมาใหม่สุดโตเลยเด้อพี่น้องครับพร้อมกับชุดตั้งฟาร์มมื้อนี้ก็ถือว่ามีมาให้หลายเลยเด้อครับพี่น้องครับ ตัวละ เจ็ดพัน ไผ่บ่ทันคลิปที่แล้วนะครับพี่น้องครับกลับมาเอาในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ อ่ะนี่ พิกัดของหรรษาฟาร์มนะครับก็อยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะเอาเบิ่งจากต้นจนจบกันแล้วกันครับพี่น้องครับรับรองว่ามีให้พี่น้องได้เลือกชมแบบจุใจแน่นอนครับเอา เบิ่งไปก่อนนะครับเด้อพี่น้องครับ นี่ เอาก่อนอื่นก็สิพาไปทักทายกับอ่าทางน้องแตงกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะวันนี้ง้อไม่สุโตเนาะน้องแตงเนาะ
แม่นค่ะ ทุกตัวเลยค่ะ
ครับ ฝากเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกสาม เจ็ดสามหนึ่ง สี่ศูนย์สามห้า ค่ะ เฟซบุ๊ก หรรษาฟาร์ม ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
อ่ะยิ่งซื้อยิ่งคุ้มนะพี่น้องครับ
จ้ะ
เอาตัวแรกชุดแรกแตงเจ้าตัวไหน
เอานี่ค่ะ เอาตัวนี้กับตัวผู้นั่น
โอ้ตัวแดงๆนี่เด้อพี่น้องครับเอาเป็นคูแพ็คคูเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
ตัวนี้นี่สีแดงครับครับครับผมนี่ผู้ใดมักอ่าแดงๆนะครับตัวผู้ กับตัวนี้ที่จับอยู่นี่เด้อครับเด้อ อ่ะนี่นะครับ จังเมืองกันเนาะพี่น้อง นี่ ตัวที่จับอยู่นี่เอาแตงตัวนี้นี่ ง้อลูกพอได้น้องจักเดือนแล้ว
โตนั่นเป็นลูกทศพลค่ะ
ทศพลจักเดือนแล้ว
ได้อายุได้ห้าเดือนจ้ะห้าเดือนกว่าๆ
ห้าเดือนกลัวๆนะครับอันนี้เป็นตัวแม่ได้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
นี่ลูกทศพลนะครับเนาะนี่ เดี๋ยวราคาจังฟังกันได้อพี่น้องครับเผื่อเอาเบิ้งเป็นครูให้นะครับเนาะเอออ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งตัว
จ้ะ ปล่อยปล่อยเลยก็ได้
ตัวผู้นี่นะครับเนาะเดี๋ยวได้พี่น้องผมยางออกมาทางนี้ก่อน อึ๊บนี่ตัวผู้ตัวผู้ลูกพ่อใด
ตัวผู้ลูกช็อกโกแลตจ้ะ
ช็อกโกแลตจักเดือนหรอครับ
ได้ประมาณสี่เข่าสี่สี่เอ้ยสี่เดือนกว่าสี่เข่าหาเดือนละค่ะ
สี่จะหาเดือนเอาคู่นี่นี่เปิดเท่าไหร่แต่ง
คู่นี้ไอ้เจ็ดพันเก้าออกค่ารถเองเด้อค่ะ
ตัวละเนาะ
แมนจ้ะโตละ
ตัวละเจ็ดพันเก้าเด้อพี่น้องออกคารถเอา
จ้ะ
อ่าทายกคู่ล่ะครับ
กะกะยกคู่ค่ะราคายกคู่เลย
โอราคายกคู่นะครับพี่น้องครับ
จ้ะมันมันโตตรงเติบแล้ว
ออกคารถเอาเพราะว่ามันตรงเติมแล้วนะครับพี่น้องครับเจ็ดพันเก้าออกคารถเอาเด้อครับเด้อ
จ้ะ
มันตรงนะครับพี่น้องตรงแปลว่าอย่างไรให้พี่น้องเอามันตัวใหญ่เติบแล้วล่ะนี่ตัวนี้ตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับตัวละเจ็ดพันเก้า นี่แหละ เอาจังไหนก็บ่ขาดทุนนะพี่น้องมันใหญ่ไปหนานะครับตำหนิบ่มีเนาะแตงเนาะ
บ่มีจ้ะ
ตำหนิไม่มีนะครับคู่นี้เด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเนาะ
จ้ะ
ผู้ใดเน้นเรื่องสีนี่เอาตัวนี้เลยพี่น้องครับ นี่ สีแดงจนใหม่ ตำหนิไม่มีนะครับแต่สียางอ้อมเบื้องข้างขวาของน้องเขาของตัวผู้ แดงบดดีครับโพด บ่มีปานบ่มีด่างครับผมนี่ ตัวผู้ตัวเถิกเอา ผู้ใดคิดว่าสิถือเลขอยู่นี่ก็มาเอาครับผม ได้เลขตัวใดพี่น้อง เอานี่เด้อ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับ นี่ ว่าเจ็ดพันได้ใหญ่ปานนี้บ่ครับ เอา หูสั่นหูยาวสั่นไหนเบิ่งเอา ส้นสูงนี่แต่ละตัวประมาณเท่าไหร่แต่งเทียบกับความสูงให้เบิ่งเนาะ
กับประมาณร้อย ยี่สิบกว่าค่ะ ตัวนี้
เออนี่
ตัวนี้ประมาณร้อยยี่สิบแต่ว่าตัวนั้นก็ประมาณร้อยสิบเจ็ดสิบแปด
โอ้นี่นะครับเอา นี่ เบอร์แรกเบอร์ที่สองเอาตัวไหนครับ
เอาตัวนี้ค่ะ
อ่าเบอร์ที่สองเก่าอยู่ข้างๆกันเนี่ยแหละพี่น้องเป็นตัวแม่สาวสาวน้อยแข็งๆนะครับ เด้อ อยากจะ อ่ะตัวนี้งวดจักเดือนแล้วนี่
ตัวนี้งัวได้จะเข้าหกเดือนค่ะ
หกเดือนลูกพ่อใดครับ
ลูกฮุตตันค่ะ
ลูกฮุสตันนะครับจะเข่าหกเดือนแขนเป็นงวดดูกหมูเลยแหละตัวนี้ก็ได้
จ้ะ
จะเข่าหกเดือน เอาสูงประมาณเท่าไหร่แต่งตัวนี้
สูงกับประมาณร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบเอาเทียบส้นสูงกับงัวเป็นน้ำคนไปน้ำนะครับเด้อ
จ้ะ
น้องแตงสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงร้อยห้าสิบห้าจ้ะ
ร้อยห้าสิบห้านะครับนี่ตอนนี้น้องแตงสูงร้อยห้าสิบห้าแต่ว่าตอนอยู่มัธยมนี่สูงร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่ก่อน
จ้ะ
<laughs> นี่นะครับ เออนี่นะครับเอาตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
ตอนนี้เปิดไว้เก้าเก้าพันเก้าค่ะ
เก้าพันเก้าเด้อพี่น้องครับตัวนี้เก้าพันเก้าแข็งๆหนาๆนี่แหละครับผมเก้า
จ้ะเดี๋ยว
พันเก้านะครับเนาะ
จ้ะ
อ่ะเก้าพันเก้าเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้งอ่ะตัวนี้ชัดๆนะครับเนาะ เออ นี่ เอออ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ้ง ตัวนี้ชัดๆนี่เก้าพันเก้าเด้อพี่น้อง ขันเอาไปกับชุดไอ้สองตัวนี้แหละแตง
การลดได้ค่ะ
ก็ลดได้อีกนะครับพี่น้องเอาอยากจะจุ่มสามตัวเดี๋ยวมันช่วยไล่เสกันไห้นี่แหละ
จ้ะ
นี่นี่นี่นะครับ เท่าสามตัว นะครับเอา เป็นเบอร์หนึ่งสองตัวแล้วก็ตัวตัวนี้เป็นเบอร์สองนะพี่น้องเด้อ
จ้ะ
อ่ะ อย่าไปลูกอย่าบังกันอย่าบอกไปตัวแดงๆนี่ เดี๋ยวจะให้เบิ้งเอาหางตัวนี้เออแดดออกมาแล้ว เบิ้งเบิ้งซาซาไปเด้อครับพี่น้องเด้อเบิ้งรายละเอียดให้มันชัดเจนนะครับเนาะ อ่ะนี่เบอร์ที่สองเก้าพันเก้า อ่ะจับไปซับกับตัวใดก็ได้ตัวที่สามเบอร์สามครับ
ตัวนี้ค่ะ
อ่ะเบอร์สามนะพี่น้องตัวนี้น่าจะหัวโล้นธรรมชาติบ่พี่น้องครับ
โหลดธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติเขาบ่เกิดนะครับเนาะเอาอย่าไปทางลูกไป ตัวนี้งวจักเดือนละแต่ง
ตัวนั้นว่าได้หาเดือนกว่าค่ะ
ตัวนี้หาเดือนกว่าลูกพอใด
ตัวนั้นลูกซีไว้หนึ่งเจ็ดแปด
<coughs> ซีซีไว้หนึ่งเจ็ดแปดได้พี่น้องครับสูงประมาณเท่าไหร่
จ้ะ สูงกับประมาณร้อยยี่สิบบวกค่ะตัวนั้น
ใส่ประมาณร้อยยี่สิบนะครับพี่น้องครับ บดเข้มครับครับพี่น้องตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่นี่
เก้าพันหาค่ะ
ตัวนี้เก้าพันหาได้พี่น้องครับอ่ะเมืองการยางไปน้ำ
แต่ว่า ผู้ใดเอาครูเนี่ย
เออ
เก้าพันออกค่ารถเองนะคะตัวละ
ถ้าเอาตัวนั่นกับตัวนี้นะครับ
แม่นค่ะ
จะให้ตัวละเก้าพันแต่ออกรถเอานะครับเนาะนี่ตัวละเก้าพันกับคู่นี้หมื่นแปดพี่น้องครับออกรถเอา
จ้ะ
นะครับ อันนี้เบอร์ที่สามนะพี่น้องครับ ถ้าแยกเฉพาะตัวนี้ก็เก้าพันห้าเด้อครับเด้อ อันใดเบิ้งเอาหาง นะครับ เอา เอาเบิ้งแผ่นหลังครับผมเออนี่เดี๋ยวเบิ้งท่าเดินท่ายาง
น้องจะบ่ค่อยเป็นเชือกปานใดค่ะ
อ่ะ
งัวน้อย
นี่ งอนหน่อยมันอาจติก่อยเสียของขายจักหน่อยได้อพี่น้องครับเอาเอาเสียกับตัวนี้น้ำกระไดพี่น้อง นี่ สามเบอร์แล้ว นะครับ เอาหมูใหญ่ๆหนาๆเดี๋ยวจังเบิ่งกันนะพี่น้องครับ เอา นี่ เก้าพันห้า ขยับไปลูกขยับไป เออเออนี่เสียกออกขาแล้ว อ้าวยืนทรงดีๆนี่เอา ให้เบิ้งนี่ไปน้ำ ตัวต่อไปครับ
เอาตัวนั้นค่ะ
อันนี้เป็นเบอร์ที่ไหน เบอร์ที่สี่
เบอร์ที่สี่ จ้ะ
เบอร์ที่สี่นี่เนื้อหนังนี่ดีครับพี่น้องครับหนอกตั้งๆเลยล่ะ หนังย่อยๆเป็น งัวสาวจักเดือนแล้ว
หาเดือนกว่าค่ะ
ลูกพอไดครับ
ลูกสติงเล่จ้ะ
ตัวนี้ลูกสติงเล่ด้วยครับพี่น้องครับเบื้องกล้ามเนื้อถ่ายกำลังมาแข้งขาใหญ่ๆนะครับพี่น้องหนังย่อยๆ ห้าเดือนส้นสูงก็สิประมาณเท่าไหร่แต่ง
สูงกับประมาณร้อยยี่สิบบวกค่ะ
อ่ะใส่ประมาณนี้นะครับพี่น้องตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยค่ะ
อ่ะตัวนี้หมื่นสองห้าร้อยเด้อครับได้เนื้อหนังมาอีกหนังคอหลายๆเด้อพี่น้อง
จ้ะ แต่ว่า หูเพิ่น จะแว่งนิดนึงค่ะ
อ๋อหูด้านขวาเด้อครับพี่น้องครับนี่หูด้านขวาก็ที่มีแวกนิดนึงนะครับ
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเบิ้งแผ่นหลังเบิ้งมุมนี่นะครับ เออเดี๋ยวยับถอยให้ยืนดีๆกัน
ขาใหญ่ๆ
โอเคอ่ะยืนลูกแบบนี้นี่ ย้ำเวลายืนเสียกว่าของขานี่โตหนาหนาดีๆเด้อครับพี่น้องครับหมื่นสองห้าร้อยเนาะแตงเนาะ
จ้ะ
อ่ะหมื่นสองห้าร้อยอ่ะเบิ้งมุมนี่นะครับ อ่ะ พาเบิ้งเงาหางครับผม ใหญ่ๆงามๆนี่แหละเงาหางกลมๆใหญ่ๆนี่แหละ อ่ะด้านซ้ายเอาผู้ใดมักหนังหนาๆนะครับหนังหนาอนาคตไกลก็เอาตัวนี้ไปนะครับเด้อ นอกตั้งๆนะครับ นี่ ดูสัดๆนี่แหละ หูสั่นๆเลยแหละครับผม แข้งขาดำนะครับ อันนี้เบอร์ซีนะพี่น้องครับ เอาเบิ้งอีกที่หนึ่งก้อนที่จะไปเบอร์ต่อไปเนี่ยสีชัดๆเอาเบิ้งทรงทายยืนครับผม นี่หมื่นสองห้าร้อยตอนแต่งเนาะ
แม่นค่ะ
หนังหนาด้วยครับตัวนี้พี่น้อง เอาไปเบิ้งตัวที่ห้าครับ
ตัวนี้ค่ะ
ตัวที่ห้าแดงเข้มนะครับเนาะ
จ้ะ
หัวโล้น ตัวนี้น้องเป็นลูกพ่อใด
ตัวนี้ตัวนี้ตัวที่หาลูกซีไว้หนึ่งสามสามค่ะ
ซีไว้หนึ่งสามสามน้องจักเดือนแล้วครับ
อายุได้หาเดือนกว่าขึ้นค่ะ
หาเดือนกลัวคือกันได้อพี่น้องครับ อ่ะสูงเท่าไหร่นี่
สูงกับประมาณร้อยยี่สิบนี่แหละค่ะ
อ่ะประมาณนี้ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
หมื่นสองพันห้าร้อยคือกันค่ะ
สำคัญนะครับก็เบอร์ซีพี่น้องหมื่นสองห้าร้อยเอาแดงเข้ม
จ้ะ
อ่ะนี่เบิ้งเอามุมนี่
แต่ว่าถ้าผู้ใดเอาแพ็คคูเอา ตัวละหมื่นค่ะ
เอาถ้าผู้ใดเอาเบอร์หาตัวนี้ กับตัวซี่ตัวนี้ถึงตัวละหมื่น
จ้ะออกค่ารถเอง
อันนี้ออกรถเอาเด้อครับพี่น้องครับหรือเอารถมาแก้วรถนะครับเนาะถ้ายกตัวนี้กับตัวเมื่อกี้ได้ตัวละหมื่น นะครับเดี๋ยวติพาเบิ้งรายละเอียดตัวนี้อีกที่หนึ่ง นะครับ แดงเข้มแดงดี สีไม่ตกนะครับเนาะเออ จับได้บ่ได้พี่น้องครับ ให้เบิ้งขวนเบิ้งแผ่นหลัง นี่เออนี่เบิ้งด้านซ้าย <coughs> นี่นะครับเด้อตัวละหมื่นเท่าใดก่อน
หมื่นสองห้าร้อยค่ะ
บ่บ่ถ้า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 ยกนะ
ตัวละหมื่นซื่อๆ
ถ้ายกนี่ตัวละหมื่นถ่วนๆเด้อพี่น้องครับเอา
จ้ะ
นี่ ท่านแยกละหมื่นสองห้าร้อยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวสิพาเบิ้ง หางเบิ้งทางไทยเอาหางบักไงเลยพี่น้องตัวนี้ นี่แดงดีครับ เดี๋ยวให้เบิ้งเงาหางนะครับเอาเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งไอ้เบอร์ต่อไปครับ
เบอร์ต่อไปเอาตัวนั้นตัว
ตัวตัวใด
เอาตัวหัวหล่นนี่นี่นี่
ตัวหัวโล้นนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เบอร์ที่หกเด้อพี่น้อง เบอร์ที่หกโล้นธรรมชาติเด้อครับเด้อ เบอร์ที่หกโล้นธรรมชาติตัวนี้น้องจักเดือนแล้วครับ
น้องได้เจ็ดเดือนกว่าค่ะ
ต้องในเจ็ดเดือนกว่า เออ ลูกพ่อใด
ตัวนี้ลูกจัมโบ้ค่ะ
ลูกจัมโบ้อายุเจ็ดเดือนกว่าๆส้นสูงเท่าไหร่ครับ
สูงกับประมาณร้อยยี่สิบห้าค่ะ
ประมาณร้อยยี่สิบห้าตัวค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นมาอีกจากตัวเมื่อกี้นะครับพี่น้อง
จ้ะ
ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ
ตัวนี้หมื่น <coughs> หมื่นสามห้าร้อยนะครับเด้อก็ได้ใส่ใหญ่ขึ้นมาอีกเลยล่ะมักตัวใดจังจับคู่ใส่กันเอานะครับเนาะ
จ้ะ
อ่ะตัวนี้เป็นโลนธรรมชาตินะครับเด้อพี่น้อง ยังอ้างดึกๆเอาเบื้องทางหน้าครับ ถ้าให้เบื้องใกล้ๆเลย เออนี่เบื้องแผ่นหลังนะครับเนาะ อ่ะตำนี้บ่มีหยังดอกครับผมพวกวัคซีนนี่ประเทศให้หมดแล้วล่ะ เดี๋ยวจะพายางเบื้องข้างซ้ายของน้องเขา เออ นี่ นะครับด้านซ้ายกับบ่ปานบ่ด่างดอกครับผม อ่ะ นี่เบื้องเงาหาง <coughs> เอาวนไปลูกไปเบื้องข้างซ้ายใส่แดดเออนี่ด้านซ้ายนะครับพี่น้อง อันนี้เบอร์เบอร์หกเนาะแตง
แม่นค่ะ
เบอร์หกนะครับสนุกเลือกพี่น้องซ้ำตลาดนัดแหละครับผมเบอร์ที่หกเอาด้านซ้าย ตัวเจ็ดครับ
เบอร์เจ็ดตัวนั้นค่ะทางหลังไอ้
ตัวนี้
จ้ะตัวนี้
โอ้ตัวนี้งามขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องครับเราจะไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นี่ ทรงดีตัวใหญ่มูนี่ก็ใส่ร้อยสามสิบกว่าแล้วมั้งส้นสูง
แม่นค่ะตัวนั้น
ตัวนี้ น้องจักเดือนลูกพ่อใด
ตัวนั้นได้แปดเดือนกว่าๆค่ะ
แปดเดือนกว่าๆลูกของพ่อใดครับ
ลูกพริกแดง
ลูกของพริกแดงนะครับพี่น้องครับเบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะแดงเข้มมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่น้องออกไปทางนั้นกันนะครับ
จ้ะ
ออกไปทางแดดลูกเออนี่ ลูกพริกแดง นะครับสูง ร้อยสามสิบกว่าๆ
สูงร้อยสามสิบค่ะร้อยสามสิบบวก
ตัวนี้ตัวใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะหันไปดูเด้อพี่น้อง
ยืนดีๆ
ทางหลังผมมันติดหัวเออ
ตัวนั้นขาใหญ่แฮง
ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
<coughs> อ่ะตัวนี้รุ่นหมื่นเก้ามาอีกแล้วไผ่บ่ทันนะครับพี่น้อง หมื่นเก้าใหญ่ๆเลยล่ะครับเบื้องเงาหาง นะครับเนาะอ่ะหมื่นเก้าเก้านะครับพี่น้อง เออนี่เอาจอดมุมนี้ก่อนมานี่ให้บุญชูมีมุมถ่ายก่อนเออ
สิวนไปหาหมู่เด้อ
นี่นะครับหมื่นเก้า ตัวเงาบักคักเลยพี่น้องครับ แข้งขาใหญ่นะครับ เอาเอาไปพุ่นไหมลูก
ไปอันดึงให้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเด้อ เออ นะครับ
หนามันตาหัก
นี่ อ่ะเห็นนะครับพี่จักหน่อยกันพอมุมท้ายมันติดหัวครับผม นี่ผมว่าอยากยืนยางย้อนแสง อ่ะเออพอคุณ อ่ะยืนดีๆส่งดีๆลูกอ่ะ โอเค เออนี่อ่ะ นี่ นี่นะครับพี่น้องครับ หมื่นเก้าถ่วนนะแตงเนาะ
แมนค่ะ
ครับอ่ะเบิ่งชัดไป นี่ อันนี้เบอร์ที่เจ็ดมั้ง
จ้าเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดเบอร์แปดครับ
เบอร์แปดตัวนี้ค่ะ
เบอร์แปดนะครับพี่น้อง เออเดี๋ยวเด้อออกมาจากหัวกันนี่ครับผมมาอยู่ทางนี้มันถึงมืดพี่น้องถึงบ่เห็นเนาะผมได้พยายามติดบ่บ่ย้อน อ่ะให้เพิ่นออกไปให้นะครับ อันนี้เบอร์ที่แปดตัวนี้ก็งามได้พี่น้อง อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นปลดเสื้อออกไปครับพี่น้อง อ่ะ เด้อเดี๋ยวบุญชุดสิพารอเบิ่งหมูที่เด็ดไว้ให้นะครับเนาะ เออ นี่เดี๋ยวเพิ่นจัดง้อทางหลังกันได้พี่น้องครับ นี่ ทีเด็ด นี่จังเบิ่งกันตัวนี้เด็ดบ่คัก อ่ะนะครับ เออ รอไปได้พี่น้องเด้อท้ายคลิปนี่ว่ามันโดนดินะครับเอ้ยบ่มันเข้าเดียวบ่มันง่ายดิ อ่ะ ให้ผมสิบ่ตัดเลยนะครับเอาเบิ่งโอเคเอายืนละยืนเลย อ่ะนี่ก็ได้ อ่ะ เอาตัวนี้แขนดีงามนะครับเนาะ ตัวนี้งวจักเดือนละครับแตง
หัวได้เจ็ดเดือนกว่าค่ะ
เจ็ดเดือนลูกพอใด
ลูกโนเบิลค่ะ
ลูกโนเบิลนะครับพี่น้องครับ สูงเท่าไหร่นี่แตง
สูงกับประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ
ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องครับอ้าวจริงๆเราสวยก็นี่นะครับพี่น้องแต่ว่ามันยืนบนท่านเทียงบันไดซื้อๆเอ้าตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้หมื่นหกพันห้าร้อยค่ะ
หมื่นหกพันเอาปล่อยเสือกได้ครับ ปล่อยเลยหมื่นหกห้าร้อย นี่เอาเบิ้งมุมนี่
เป็นงัวดูกหมู
นะครับว่าดูกหมูยังไงอ่ะปล่อยเพิ่นยางกระโดดจังสียางเทียงตัวนี้ นี่ นี่ อ่ะ นี่เบิ้งแผ่นหลังเอา อ่ะปล่อยไปเลย
ปล่อยรถ
อ่ะแต่ที่ไรให้เพิ่นยางนะครับพี่น้องครับจะได้เห็นแบบธรรมชาติเดี๋ยวเบิ้งถ่ายเบิ้งเงาหางเบิ้งซาๆนะครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องนอนเบิ้งในโฮมหรอกบุญชูไทยตากแดดให้เบิ้งเนี่ยเอา
ให้ยางกับว่ายางดิเนี่ย
ไอ้หยางก็บ่อยากมาหู้แท้เออเนี่ยเอาเบิ้งมุมนี่ พยายามจะให้เห็นชัดๆนะครับพี่น้องเอาตัวจริงงามสวยนะครับเดี๋ยวด้านขวาจังเบิ้งนะครับ นี่เบิ้งหน้าเบิ้งหนังเบิ้งเนื้อนะครับ นี่เด้อด้านขวา อันนี้เบอร์เจ็ดมันบ่แต่
เบอร์แปดจ้ะ
โอเบอร์แปดเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะ เบอร์ที่เก้าเอาตัวไหนครับ
เอาตัวนี้ค่ะ
ตัวไหน เอออ่ะตัวนี้ที่เด็ดเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะเมื่อกี้ยืนยกดีอยู่ เดี๋ยวจังเบิ้งถ่ายยกนะครับตัวนี้ย่างเด็ดเลยเด้อครับพี่น้อง มักเนื้อหนัง มักหนานะครับเนาะเออ ตัวนี้นี่ลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้ลูกเข้มหกแปดจ้ะ
ลูก เค เอฟ หกแปด ย่างเด็ดเลยนะครับ เออ น้องจักเดือนแล้ว
ได้สิบเดือนกว่าๆค่ะ
สิบเดือนกว่าๆเด้อครับพี่น้องครับเฮ็ดเขาให้แล้วสีนี่แดงบักคักเลยนะครับเด้อเออนี่ทีเด็ดเลยสูงเท่าไหร่
สูงกับประมาณเกือบเกือบร้อยสามสิบห้าจ้ะ
เกือบเกือบร้อยสามสิบห้านะครับเนาะอ่านี่เด้อเอาตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
สองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ตัวนี้สองหมื่นห้านะครับที่เด็ดพี่น้องครับเดี๋ยวเสียผ้าเบิ้งเงาหางเอาเบิ้งหลายๆมุมใส่กันนะครับสองหมื่นห้าตัวนี้เด็ดเลยนะครับเด้อหนังหนาทรายใหญ่นะครับนี่เขาเฮ็ดให้แล้วนะครับอ่ะเด็ดผู้ใดเบิ้งว่าชัดตัวไหนเลื่อนขึ้นในเบื้องต้นคลิปก็ได้ครับผมนี่หนังหนานะครับเบิ้งแผ่นหลังเอาหูจับได้บายได้หนังข้อใหญ่ๆนี่แหละครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไล่เว้ยน้องเว้ยให้เสด็จเข้ากันอ่ะจืนลูกเลยเอออ่ะ
จ้ะ แดงเข้มครับ
เออนี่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 อ่ะสองหมื่นหาได้ครับพี่น้องมาเบิ้งตัวจริงเอาเดี๋ยวสิว่าตัวกันนะครับทั้งสีทั้งเนื้อหนังย่นนี่แหละเวลามันยืนดีก็ยกงามงามครับผมอ่ะน่าจะเห็นไปแล้วเอาเบิ้งหน้าหน้าต่ออ่ะนี่เด็ดได้ได้พี่น้องครับจับได้ใบได้นะครับเบิ้งแผ่นหลังเออนี่
หูทุกตัวค่ะว่าหน่อย
หูสุดโตนะครับเอาเด็ดเลยอ่ะตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเอาตัวนั้นค่ะ
เบอร์ที่เท่าไหร่
ตัวนั้นเบอร์ที่สิบค่ะ
เบอร์ที่สิบนะครับพี่น้องครับเบอร์ที่สิบตัวนี้ก็งามขึ้นกันนะครับเด้อนี่นะครับเด้อลูกพ่อได้แตงตัวนี้
ลูกเคฟสามหนึ่งค่ะ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง น้องจักเดือนเหรอ
ตัวนั้นได้แปดเก้าเดือนค่ะ
แปดเก้าเดือนส้นสูงเท่าไหร่แตงตัวนี้
สูงกับประมาณร้อยสามสิบบวกบวกเลยล่ะค่ะ
ร้อยสามสิบบวกบวกนะครับตัวนี้ส้นสูงเอ้ยแตงเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
อ่ะหมื่นเก้าห้าร้อยนะครับพี่น้องรุ่นหมื่นเก้าจะได้งามบักคักเป็นนี่เวลามันยืนบ่บ่ตึงเสือกที่งามบักคักนะครับพี่น้องอ่ะหมื่นเก้าห้าร้อยนะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งเงาหางครับผมนี่เด็ดอ้าวเดี๋ยวพยายามสิอวยเบิ้งข้างขวาของน้องเขานี่หางเบิ้งเอานะครับนี่เดี๋ยวครับเด้อเออเอายืนมานี่ลูกเอายืนขึ้นอ่ะนี่นี่นี่
ตัวนี้ยืนยกดี
ยืนยกดีงามเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวมันตึงเสือกซื่อๆนะครับเนาะอยากอยากเห็นตอนมันยืนงามๆหยกๆยืนดีๆทั้งนี้เออนี่เอานี่
เออ
อย่าเฝ้าติงคิงมันชุกกดรีโมทล็อกไว้แล้วนี่
เอ้า
<coughs> ตดน้ำในลูกตดน้ำรด <laughs> นี่นะครับเอามันกดดันพี่น้องมันดิ้นเหนียวนี่นี่ละเบื้องกล้ามเนื้อชัดๆบัดนี้เออตอนนี้บ่มีอย่างแต่งเนาะ
บ่มีค่ะ
นี่เบื้องแผ่นหลังเอาตัวที่ไหนนี่
ตัวที่สิบค่ะ
ตัวที่สิบ
ตัวที่สิบ
อ่าตัวที่สิบนะครับเดี๋ยวสิภาพเบื้องตัวต่อไปครับ
ค่ะตัวนี้
ตัวต่อไปตัวแดงแดงแดงจนเหลี่ยมอ่ะพี่น้อง
เอาเอาอีนั่นออกก่อนนะ
เดี๋ยวนะครับเอาเบิ้งตัวแดงๆจนเหลี่ยมตัวนี้ก็หนังหนางามคือกันเดี๋ยวให้เพิ่นเอาตัวข้างหลังออกให้ ตัวนี้ลูกพอได้แต่ง
โตนี่เป็นลูก วี แอล แปดสิบทับศูนย์เด้อค่ะแยกเพศนอกแมนค่ะ
พ่อนอกติ
เกิดจากแม่
ลูก
เอฟ สาม
ลูกพ่อนอกเกิดจากแม่ เอฟ สาม
จ้ะ
กับตัวนี้สิเป็น เอฟ สี่ ได้พี่น้อง หัวโล้น น้องจักเดือนละนี่
แมนค่ะ เพิ่งจะได้หกเดือนเต็มค่ะ
หกเดือนแต่ว่าหนังหน้าหนาพี่น้องเอาเบื้องหนังข้อย่นย่นสูงเท่าไรแตงร้อยสาม
สูงกับมาประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอะค่ะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดหัวโล้นเด้อพี่น้องแตงเปิดเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
หมื่นเก้าห้าร้อยเด้อครับพี่น้องเอาหนุ่มไปยกข้อน่องขึ้นจักหน้อยเนี่ย
เอางัวงามไปเลี้ยง
มันหนักหนังข้อสึกหนังข้อมันหลายพด เออนี่นะครับเด้อเออโอเคอะไรมันยางสิเอาลูกนี่นี่เออนี่เอา ไปเบิ้งเงาหางเออเอายืนยกขึ้นมาในลูกนั่นเห็นวะ
เออ
หลังตรงบ่คักแขนคัก เออพี่น้องงามหันหน้าไปทางโน้นลูก จะเห็นข้อบิดทางหน้าทางพุ่นมุมนี้เออมุมนี้ผู้เบิ้งที่เบิ้งบ่ชัดเออเนี่ยมุมนี้เนี่ยเบิ้งเอาคักพี่น้องมานี่ อ่ะนี่มึงกำท้ายเบิ้งกำดาก นะครับ นี่
ตักหลอดผสมกับหาพันแล้ว
ตะคาน้ำเชื่อผสมกับหาพันอะไรพี่น้อง
จ้ะ
ตำหนิบ่มีอย่างนั้นแต่งเนาะ
บ่มีค่ะ
อ่ะตำหนิไม่มีเอายืนยกหันนะลูก
มีแต่บ่เป็นเสียกนั่นล่ะ <laughs> เอาไปหัดเอา
เออ เอา มันก็เป็นนั่นง้อน้อยซื่อๆพี่น้องครับ
จ้ะ
นี่
ตามภาษางัวน้อยบ่เป็นเสียกค่ะ
เอา ตัวต่อไปครับ
เอาโตนี่ค่ะ
ตัวตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะ ตัวนี้เด้อครับพี่น้องครับเออเดี๋ยวเด้อมูข้างหลังออกกันลูกเอออ่ะตัว อ่าเดี๋ยวเด้อให้เป็นเคลียร์พื้นที่ก่อน
เอาเอาอีโลนออกก่อน
นะครับเดี๋ยวได้พี่น้องพื้นที่มุมไทยเดี๋ยว โอเคเอาปล่อยไว้เรื่อยมุมเดี๋ยวไทยละเดี๋ยวเด้อ หมูเงาหางบักไงโอเคจอดลูกจอด อ่ะ จอดอ่ะยกหน้าขึ้นสวยๆซี่ตัวเอง เป็นคนละตัวไปเลยย้ำกลุ่ม เอาตัวนี้ลูกพ่อได้แต่ง
โตนี่ลูกสติงเล่ค่ะ
ลูกสติงเล่ด้วยครับพี่น้อง
จ้ะ
อายุจักเดือนแล้ว
อายุได้เก้าเดือนค่ะ
อายุได้เก้าเดือนสูงเท่าไหร่
สูงกับประมาณร้อยสามสิบกว่าค่ะ
เออยืนละสูงร้อยสามสิบกัวนะครับสติงเล่ นี่งามแล้วแตงเปิดเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยค่ะ
อ่ะตัวนี้หมื่นแปดนึงพี่น้องมาถึงหมื่นเก้าซ้ำนะครับตัวงามคือกันพี่น้องมักตัวใดหลายๆตัวนี่จับใส่กันเอาเด้อครับเด้อซื้อหลายรถได้เยอะนะครับพี่น้องครับนี่โทรไว้ได้ก่อนมาหนาคอกได้เปรียบครับผมงัวมีมาเรื่อยๆนะครับเนาะ
จ้ะ
นี่ลูกพ่อนอกกับมีไห่นะครับพี่น้อง นี่เด้อเบื้องแผ่นหลังเอาถึงมุมไก่มุมไก่เด้อครับพี่น้อง เอาที่ฟ้าเบื้องเงาหางตัวนี้ นะครับเห็นบ่ เห็นบ่หางเห็นบ่เอามักงามก็เอาครับพี่น้องครับผู้ใดมักของงาม ผู้ใดมักตัวละสี่ห้าพันเปียวเพชรนำหนึ่งนะครับเด้อบืด แต่คำนาของงามเอานี่ได้ครับ นี่ นี่ งามแท้คุ้มแท้หมื่นกว่าบาทนี่ นี่บ่มีตำหนิอย่างแต่งเนาะ
บ่มีจ้ะ
เออ เลือกเอา ชอบของงามๆมานี่เลย นะครับเอออ่ะมุมนี้อีกเถื่อก่อนจะไปตัวต่อไป นะครับ ตัวต่อไปครับ
ตัวนั้นค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วเบอร์สิบสาม
โอเค เอาตัวสุดท้ายนะครับพี่น้อง ตัวนี้นี่แขนดีเต็มเฮ็ดเขาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ลูกพ่อได้แต่
ลูกช็อกโกแลตจ้ะ
ลูกช็อกโกแลต แขนลึกลามดีน้องจักเดือนแล้ว
ประมาณสิบเดือนค่ะ
สิบเดือน ส่วนสูงครับ
ร้อยสามสิบบวกบวกอะค่ะ
ใส่ประมาณร้อยสามสิบบวกบวกเด้อพี่น้อง ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทค่ะ
นี่ตัวนี้ก็หมื่นแปดนึงเลยพี่น้องครับ ผู้ใดหางัวหมื่นที่ที่ว่าถึงสองหมื่นน่ะได้ตัวบักใหญ่แล้วก็งามพร้อม
จ้ะ
เป็นแม่บอกจ้างดีได้แหละครับผมนี่ซื้อหมูนี่ไปติดคอกครับผมหมูรุ่นลูกออกมากะติ งามๆกว่านี้ไปอีกนะครับเนาะนี่ นี่เบื้องหลังเต็มครับบ่นะ นี่เขาก็เฮ็ดให้นะครับเนาะ เบื้องทางท้ายเบื้องทางหางนะครับ นี่เราหางใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวมันสุสิไลน้องอวยขวามาให้เบิ่งนะครับนี่ จะไปดูฝั่งขวาของน้องเขาเอาหยับทางผู้ลูกไป เออนี่ถ้าเบื้องทางขวาบ่ปานบ่ด่างหรอกครับผม นี่ นี่แหมหมื่นแปดห้าร้อย
หมื่นแปดซื่อๆ
หมื่นแปดซื้อๆซ้ำพี่น้องนี่แหม เอา นี่เด้อเมื่อเอา เดี๋ยวผมจะถอยมาไกลๆให้นะครับอันนี้ผมยืนอยู่ระยะสองเมตรนะครับเด้อ อืม นี่ นี่งามเอาก่อนที่ปิดคลิปเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งลูกพอนอกอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะ นี่นี่นี่ตัวนี้งามครับผม หลังตรงดิกเลยพี่น้องครับหนังย่นย่นแดงเข้มพร้อม นะครับโอ้ย กล่องมันสู้ครับเปิดแบตละพี่น้องเอากะมื้อนี้น่าจะมีไห่ซ้ำนี่เนาะแตงเนาะ
จ้า
ครับผมกะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ